Let it go, make my body go. Take our bodies higher and higher.
ก็กราบสวัสดีกับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันในรายการ TheArmyMan วันนี้เราจะมารีวิวเกม Minecraft Dungeons แล้วเขาบอกก่อนเลยนะครับว่า Minecraft Dungeons นั้นเป็นเกม Sandbox Survival Adventure นะครับ แต่ว่าสำหรับ Dungeon เนี่ยจะเน้นไปทาง Action นะครับ แล้วก็เน้นไปทาง RPG ซะมากกว่าสำหรับคนที่เล่น Minecraft อาจจะเห็นพวก Monster หรือว่าเอ่อ Creeper อะไรที่เราคุ้นๆกันนะครับ มันจะมาโผล่ในเกมนี้ด้วย แล้วก็สำหรับ Minecraft Dungeons เนี่ยเป็นผู้พัฒนาเดียวกันกับ Minecraft ซึ่งทางผู้พัฒนานะครับได้ใช้ Unreal Engine โฟร์ ในการพัฒนานะครับ ซึ่งเจ้าตัวเกมนะครับได้แรงบันดาลใจมาจากเกม Diablo ทรี นะครับ ซึ่งตัวเกมจะเน้นไปการหาสมบัติไอเทมและการต่อสู้การลง dungeon สำรวจ dungeon ที่มีระดับความยากต่างๆกันไปนะครับ โดยเล่นกับเพื่อนได้สูงสุดถึง สี่ คนนะครับ ซึ่งเกมนี้แต่ละ dungeon ผมบอกได้เลยนะครับว่า มันค่อนข้างที่จะมีความซับซ้อนใน dungeon นั้นมากนะครับและเรามาดูเนื้อเรื่องของ Minecraft Dungeons กันเลยนะครับ ซึ่งวายร้ายใน Minecraft Dungeons เนี่ยเขามีชื่อว่าอาชูลเกอร์นะครับ ซึ่งเป็นหัวขโมยที่ไม่มีคนชื่นชอบเลย ไม่มีคนที่จะรักเขาจะชอบเขาเลยนะครับ ซึ่งชาวบ้านเนี่ยรังแกเขาบ่อยๆ จนกระทั่งเขาเนี่ยไปพบสิ่งประดิษฐ์อันทรงพลังที่มอบพลังอันยิ่งใหญ่ให้กับเขาจนไม่มีใครทัดเทียมได้นั่นเอง ซึ่งเขาได้บังคับไอ้ชาวบ้านที่เคยรังแกเขาเนี่ยให้ไปทำตามคำสั่งเขาโดยเริ่มจากการก่อการร้ายปล้นหมู่บ้านต่างๆทั่วแผ่นดินนะครับ ซึ่งเวลาคุณเล่นไปเนี่ยคุณจะเห็นใน dungeon ต่างๆว่ามันมีความพังพินาศสังตโรขนาดไหนที่เขาสร้างขึ้นมานะครับ ซึ่งคุณเองแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยจะต้องออกไปจัดการเขาให้ได้นะครับ ซึ่งสมุนของเขาเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าใน Minecraft เนี่ยมันคุ้นหน้าคุ้นตากันมาก ใครที่เล่น Minecraft อยู่แล้วอาจจะชื่นชอบนั่นเองนะครับสำหรับเนื้อเรื่องก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวานะครับ แต่มันเป็นเกมที่เพิ่งเปิดตัวมา อาจจะมีเนื้อเรื่องแค่นี้นะครับ ดี แอล ซี มีเยอะแยะนะครับ ให้ติดตามกัน เพราะว่าตอนนี้เกมมันเพิ่งออกมาเมื่อไม่กี่วันที่แล้วประมาณ สี่ห้า วันเองสำหรับเนื้อเรื่องมีเท่านี้ไปดู gameplay กันเลยใน Minecraft Dungeons นะครับมันจะไม่มีการเลือกสายอาชีพเลยมีแค่การเลือก character หรือว่าหน้าตาเท่านั้นเอง ซึ่งหน้าตาเราก็ไม่สามารถเลือกว่าตาสีอะไรปากยังไงคือไม่มีนะครับ คือมันจะ fix มาเป็นตัวเป็นตัวเป็นตัวเลย ซึ่งมันจะมีตัวที่สำหรับคนที่ซื้อ ดี แอล ซี มาถึงจะเล่นได้ แต่ก็พันกว่าบาท แต่ก็ถ้าคุณซื้อ ดี แอล ซี มามันก็จะได้เนื้อเรื่องที่เพิ่มขึ้นมา แต่ณตอนนี้นะมันจะมีเนื้อเรื่องแค่นิดเดียว คือสิบด่านก็จบแล้วนะครับ คือเนื้อเรื่องมันสั้นมาก แล้วก็มีแค่ความยากแค่คุณเลือกแค่นั้นเอง ซึ่งในการจบด่านแต่ละด่านเนี่ยมันจะมีกล่องให้คุณสุ่ม ซึ่งกล่องนั้นน่ะมันจะเป็นกล่องที่เอาไว้สุ่มไอเทมที่เป็น skill เพิ่มเติมหรือว่า skill เสริมนั่นเองนะครับ ซึ่งไอ skill เสริมที่ว่าเนี่ยในเกมมันมีเยอะมากๆนะ ผมจะยก skill เสริมที่ผมใส่เข้ามาในตัวละครเนี่ยให้ฟังแล้วกัน อันแรกเลยก็คือเห็ดนะครับ คือมันจะเพิ่มความเร็วในการโจมตีค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็อันที่สองนะครับมันจะเป็น รองเท้าเพิ่มความเร็วในการเดิน แล้วก็อันที่ สาม ก็คือปีกนกจะทำให้ตัวผมนั้นพุ่งไปหาศัตรูหรือว่ากระโดดไปหาศัตรูแล้วก็ทำให้ติดสถานะ stun ด้วยนะครับ ซึ่งไอเซต skill พวกนี้มันจะสุ่มมา หรือเราสามารถไปเปิด loot box ในเกม ซึ่งมันจะเอาเงินในเกมเนี่ยไปเปิด loot box หรือว่าเปิดเอาเกลือนั่นเอง <laughs> คือคุณจะได้ skill มาไม่ซ้ำกัน มันจะมีเยอะมาก แล้วแต่คุณจะเลือกใส่เลือกหาเลือกสรรแล้วแต่คุณเลย มันจะทำให้ตัวละครนั้นมีความเป็นคุณมากที่สุด มันจะไม่ fix ว่าคุณเป็นสายเวทคุณเป็นอะไร คุณสามารถเล่นได้ทุกคลาสตลอดเวลาเลย skill ว่าหลากหลายแล้วเรามาดูอาวุธเกมนี้เลยดีกว่า อาวุธเกมนี้จะมีอยู่ สอง ประเภทก็คืออาวุธตีไกลและตีใกล้ อาวุธตีไกลตอนนี้ยังมี สอง แบบก็คือธนูและผาหน้าไม้ ธนูก็คือต้องยืดยิงก่อน คือต้องชาร์จยิงมันถึงจะแรง ส่วนผาหน้าไม้ก็ยิงได้เลย และอาวุธแต่ละอย่างนะครับ มันจะมีความหายากของมันก็คือมีขอบขอบ common ขอบเขียว ขอบ legendary ขอบ legendary มันจะมีความสามารถพิเศษของอาวุธติดตัว เช่นตีติดพิษ หรืออาจจะตีเป็นระเบิด อันนี้คือ legendary แล้วยังมีชุดเกราะอีกนะครับ ชุดเกราะนี่มันจะไม่เหมือนกันอีก แต่ละ item เนี่ยมันจะมี skill สาม อย่างแยกกัน คือช่วงแรกๆมันอาจจะมีแค่ สอง อย่างนั่นแหละ มันก็จะมี สาม skill ให้เราเลือกอัพ คือไอ้ค่าที่จะเอาไปอัพ skill เนี่ยมันก็จะได้มาจากการอัพเลเวลของคุณนั่นเอง ไม่ใช่ว่าเวลเยอะแล้วคุณจะโหดนะ คือเวลเยอะแล้วต้องของต้องดีด้วย skill ที่ได้จากของก็ต้องดีด้วย คือมันค่อนข้างที่จะยืดหยุ่น ดังนั้นผมขอยกตัวอย่างจากการจัดเซตอาวุธของผมเลยแล้วกัน เซตตัวละครของผมนะครับจะเน้นไปทางความคล่องตัว ซึ่งอาวุธ melee ผมนั้นตีเร็วอยู่แล้ว ผมก็เลยอัพเพิ่มพลังการโจมตี ส่วนอันที่สองผมจะอัพเป็นฮิวคนรอบข้างเวลาโจมตีนะครับ แล้วก็อันที่สามอัพเป็นการดูดเลือดนั่นเอง อาวุธระยะไกลผมได้เลือกเป็นผาหน้าไม้และเป็นผาหน้าไม้ที่เน้น speed skill แรกที่ผมได้อัพก็คือ skill ที่ยิงโดนศัตรูแล้วจะแยกลูกธนูเป็น สองสาม ลูกออกไป skill ที่ สอง ก็คือยิงแล้วลูกธนูจะมีโอกาสเป็นลูกธนูระเบิด แล้วก็ skill ที่ สาม เพิ่ม damage ให้กับลูกธนูของเรา ซึ่งธนูที่ผมเน้น speed เนี่ยมันจะ damage จะเห็นได้ว่า power มันโคตรจะน้อยเลย ผมก็เลยต้องเน้น power ขึ้นมานิดนึง ในส่วนของชุดเกราะของผม ผมได้อัพ skill การสะท้อนลูกธนู และการฮิวเลือด อันที่ สาม ก็จะเป็นการเพิ่มการป้องกันหรือว่าลด damage ที่เราจะได้รับลงมานั่นเอง ซึ่งพูดได้ว่าเกมนี้มันมีความหลากหลายค่อนข้างสูงนะครับ แม้กระทั่งอาวุธที่คุณใส่เนี่ยก็สามารถเปลี่ยนคลาสคุณได้เลย สามารถคือคุณดัดแปลงคลาสคุณได้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ map ค่อนข้างที่จะมีความน่าสนใจแล้วก็มีความซับซ้อนค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีอะไรให้เราค้นหาเยอะมาก แล้วก็บอสเกมเนี้ย อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาสำหรับคนที่เล่น Minecraft มานะ หรือว่า monster ต่างๆ อย่าง Creeper อย่าง Ender หรืออะไรไม่รู้ผมไม่รู้ชื่อมันผมลืมแล้ว ไม่ได้เล่นนานเหมือนกัน ก็คือมีความหลากหลายนะ คงพูดได้แค่ว่ามันเป็นเกมที่น่าสนใจมากๆ และทำให้ติดพันได้ง่ายมากเลย แล้วก็ สำหรับตอนนี้นะเพิ่งเปิดตัวไปเพื่อไม่กี่วันเองก็ อาจยังจะมีอาวุธที่น้อย อาจจะมี skill ที่น้อย อาจจะอาจจะยังน้อยอยู่อย่างดันก็ยังน้อยอยู่ ก็ต้องรอการอัปเดตเพิ่มขึ้นเพิ่มเติมนั่นเอง ก็สำหรับเกมนี้ผมให้คะแนนสัก แปดเต็มสิบแล้วกันนะฮะถ้าคือถ้าตัวเต็มมาอาจจะให้ได้เยอะกว่านี้ แต่คือตอนนี้คือดีมาก ส่วนเรื่อง performance คงไม่ต้องพูดอะไรมาก คือเกมมัน อย่างเงี้ย คือเออ มันไม่ค่อยคิดสเปคกับคุณเล่นเลย คุณลง Windows สิบ ได้ คือคุณก็เล่นได้อยู่แล้วอ่ะ มันเป็นเกมแบบนี้สำหรับวันนี้การรีวิวก็มีเพียงเท่านี้ ผมไม่รู้จะพูดถึง gameplay มันอะไรยังไงนะ แต่ก็ให้ดูจากไลฟ์สดผมก็ได้นะครับ ซึ่ง เกมมันค่อนข้างยืดหยุ่นมาก แล้วก็มีอะไรให้เล่นเยอะแยะ ให้แบบพอได้อาวุธใหม่ก็อยากได้อาวุธต่อไป อยากได้เซตใหม่ อยากได้ skill ใหม่อะไรเงี้ย คือมันได้ยาวๆ แต่ดันมันยังน้อยอยู่ มีแค่เลือกความยากแค่นั้นเอง เรานี้ก็ไปก่อนนะครับ